ลิงติดไวรัสหลุดจากรถขนส่งในสหรัฐจะเกิดโรคระบาดไหม เหตุการณ์จะเป็นยังไง สวัสดีครับชาว ThaiMyth แอดเองครับ เรื่องนี้ไม่ใช่พล็อตหนังซอมบี้ แต่มันคือเรื่องจริง เป็นเหตุการณ์ที่เหมือน Patient Zero หรือจุดเริ่มต้นการระบาดที่เพิ่งเกิดในมิสซิสซิปปี เรื่องมันคือรถขนลิงทดลอง 23 ตัวพลิกคว่ำแล้ว 8 ตัวหลุดเข้าป่าไป ทันทีที่เกิดเหตุคนขับที่รอดตายตะโกนลั่นบอกเจ้าหน้าที่ว่าพวกมันติดเชื้อมันปนเปื้อนต้องใช้ PPE เขาบอกว่าลิงพวกนี้พกเชื้อมาเพียบทั้งโควิดตับซีและคำสำคัญครับคือเริมหรือว่า herpes ทีนี้ครับชาวไทยมิธคนขับอาจจะมั่วเรื่องโควิด แต่คำว่าเริมที่เขาพูดมันคือของจริง มันคือ Herpes B ไวรัสตัวนี้ชิวๆในตัวลิงครับ แต่ถ้าข้ามมาหาคนแค่โดนข่วนหรือน้ำลายกระเด็นใส่อัตราตาย 80% นี่คือไวรัสซอมบี้ในชีวิตจริง ที่พร้อมเปลี่ยนคนให้ตาย พอได้ยินแบบนี้นายอำเภอสั่งล้างบางทันทีครับ นี่คือ Containment Protocol หรือปฏิบัติการยับยั้ง 5 ตัวถูกยิงทิ้งตรงนั้น แต่ฝันร้ายคือลิงอีก 3 ตัวที่เป็นพาหะเชื้ออัตราตาย 80% หายไปในความมืด ในขณะที่ทีมค้นหากำลังไล่ล่า เรื่องก็พลิกครับ อีเมลจากมหาวิทยาลัยทูเลน ต้นทางของลิง ส่งมาด่วน บอกว่าลิงพวกนี้ไม่ติดเชื้อ เอ้า แกงกันหม้อใหญ่เลยครับ หนังคนละม้วนเลย แล้วที่ยิงไป 5 ตัวนั่นคืออะไร ชาวไทยมิธคิดยังไงครับ ใครโกหก แอดจะเฉลยครับ ไม่มีใครโกหก แต่พูดความจริงกันคนละส่วน ฝั่งคนขับเขาลนลานครับ สติแตกเขารู้แค่ว่านี่คือลิงทดลอง และต้องใช้ PPE จับ พอรถคว่ำเขาก็ตีโพยตีพายไปว่ามันอันตรายขั้นสุด ฝั่งมหาลัยเขาก็พูดจริง ว่าลิงไม่ติดเชื้อ แต่มันมีดอกจันครับ มันหมายถึงไม่ติดเชื้อที่กำลังจะเอาไปทดลอง คือไอโควิดซับซีเนี่ยลิงพวกนี้ยังสะอาดครับคำถามที่เฉียบคมที่สุดคือ แล้ว Herpes B ล่ะ มหาลัยโกหกเหรอ เปล่าครับคำว่าไม่ติดเชื้อจากแลบมันไม่ได้หมายความว่าลิงพวกนี้ปลอดเชื้อจากธรรมชาติ Herpes B เนี่ยมันคือเชื้อประจำถิ่นที่อยู่ในลิง Rhesus ทุกตัวอยู่แล้ว มหาลัยเขาไม่ได้พูดถึง เพราะในวงการนี่คือเรื่องพื้นฐานที่ต้องระวัง แต่ชาวบ้านหรือในอำเภอหน้างานเขาไม่รู้ ดังนั้นลิง 5 ตัวตายฟรี เพราะไวรัสแห่งความกลัว แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ เพราะทางการยืนยันว่าลิงอีก 3 ตัวยังหาไม่พบ และลิง 3 ตัวนี้คือพาหะของ Herpes B ไวรัสอัตราตาย 80% พวกมันไม่ต้องกัดเหมือนในหนัง แค่ข่วนเด็กหรือฉี่ลงแหล่งน้ำมันก็พร้อมเริ่ม day one ของการระบาดจริง ครั้งนี้เรารอดจากไวรัสแห่งความกลัว แต่การนับถอยหลังของระเบิดเวลาชีวภาพ 3 ลูกนี้มันเริ่มขึ้นแล้ว ชาวไทยมิธแหละครับ คิดยังไง ถ้าคุณเป็นนายอำเภอในตอนนั้น ได้ยินคนขับตะโกนว่าลิงติดเชื้อ คุณจะสั่งยิงเหมือนกันไหม และที่สำคัญกว่า ถ้าลิง 3 ตัวนั้นมันหนีมาถึงสวนหลังบ้านคุณ โดยที่คุณรู้ว่ามันมีเชื้ออัตราตาย 80% อยู่ในตัว คุณจะทำยังไง คอมเมนต์มาคุยกันครับสำหรับวันนี้แอดไทยมิธสวัสดีครับ